มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หมอช้างไขข้อข้องใจ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน ห้ามออกนอกบ้านค่ะ หลายๆท่านนะคะ ทราบดีว่าวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน เป็นวันที่มีปรากฏการณ์สุริยุปราคาที่มีการส่งต่อข้อความกันเป็นจดหมายลูกโซ่ตามโซเชียลกันมากมายนะคะ ที่มีใจความว่าสุริยุปราคาวงแหวนห้ามออกไปโดน เตือนแล้วนะจนกลายเป็นเรื่องตื่นตระหนกกันนะคะ ล่าสุดนี้หมอช้างทศพรศรีตุลามีคำอธิบาย เกี่ยวกับปรากฏการณ์นี้นะคะว่า หมอช้างทศพรศรีตุลาหมอดูชื่อดัง กล่าวนะคะว่า ในเดือนนี้นั้นมีปรากฏการณ์คลาดถึงสองครั้ง ครั้งแรกนั้นเกิดจันทรุปราคาในวันที่ ห้า มิถุนายนที่ผ่านมา อีกครั้งคือวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนี้สองครั้งเป็นปรากฏการณ์ที่เห็นได้ชัดในเมืองไทยนะคะ สาเหตุที่คนให้ความสนใจในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนี้เป็นเพราะว่ามีการปล่อยข่าวว่าโลกจะแตก และจะมีผู้โยงกับปฏิทินวันสิ้นโลก ซึ่งในทางโหราศาสตร์เป็นแค่สิ้นสุดของปฏิทินเฉยๆ ซึ่งในทางโหราศาสตร์ไม่ใช่เรื่องที่ดี เพราะว่าการเกิดคลาดดวงดาวนั้น ที่ใช้ในการพยากรณ์ดับแสงลง ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญ ในทางโหราศาสตร์ ดวงดาวที่มีความสำคัญก็คือพระอาทิตย์ พระจันทร์ และดาวพฤหัส ซึ่งดาวพวกนี้มีปัญหาจะส่งผลต่อดวงชะตาได้ โดยเฉพาะในภูมิภาคตะวันออกเฉียงใต้ เขาเชื่อว่าเป็นลางบอกเหตุไม่ดี ส่งผลต่อดวงชะตาที่มีความอ่อนไหว หมอช้างย้ำว่าสองราศีที่ได้รับผลกระทบต่อดวงชะตาก็คือธนูและเมถุน ซึ่งเป็นสองราศีที่ต้องระมัดระวังนะคะ หรือว่าใช้โหราศาสตร์ในแบบวันเกิดเช่น วันอาทิตย์ วันจันทร์ วันพุธกลางคืนค่ะ ซึ่งเป็นวันที่มีความสอดคล้องกับปรากฏการณ์ให้ระวังเรื่องของการโดนแสงของคลาด จะทำให้มีเคราะห์ติดตัวเพราะมันเป็นพลังลบ ให้ระวังเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบไม่คาดฝัน เช่นอุบัติเหตุ การเจ็บป่วย การตัดสินใจผิดพลาด แต่ไม่ใช่ไม่ให้ไปไหนนะคะ ในปรากฏการณ์นี้สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติ อาจจะเพิ่มความระมัดระวังในการดำเนินชีวิตให้มากขึ้นค่ะ คำแนะนำนะคะ คือคนที่ต้องเดินทางไปทำอะไรที่ไม่คุ้นเคยในช่วงเวลาแบบนี้นั้น ให้สวดบท สวดสุริยะบพา แล้วก็จันทรบพา ให้สวดก่อนเดินทางหรือว่าความเชื่อในแบบฮินดู ให้ใส่เครื่องประดับสะท้อนแสงสีเงินหรือว่าเชื่อเป็นการป้องกันภัยนะคะ ตั้งแต่เวลาเที่ยงถึงสี่โมงเย็น ไม่ได้ห้ามเดินทางนะคะ แต่ว่าต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ สุดท้ายนี้อยากจะเตือนเอาไว้ว่าอาจจะทำให้เชื่อเรื่องราวร้ายๆ ซึ่งจริงๆแล้วปรากฏการณ์เป็นเพียงระยะเวลาสั้นๆ เวลามีเรื่องแบบนี้ต้องมีสติให้มากค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการฟังนะคะ คำเตือนนะคะ ห้ามมองด้วยตาเปล่านะคะ อาจจะส่งผลต่อสายตาของเราได้ค่ะ ขอขอบคุณหมอช้างและขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ